ไป ได้แล้วนี่ โอ้ย ข้าวหมดหม้ออีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย หุงข้าวทิ้งไว้นะเนี่ย มาเก็บผัก ไป ต้มไข่ไหมอ่ะ <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ดูพริกยาย วันนี้จะตำน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตำน้ำพริกนี่เก็บพริกสดในสวนไปใส่ด้วยกับผสมกับพริกแช่แข็งเนาะ โอ้ย พริกนี่ไม่รู้พริกอะไรเพื่อนๆ เอ้ย ไปตอบคอมเมนต์ FC ในคลิปที่กินน้ำพริกปลาดุกเนาะ โอ้ย ไปเห็น ไปตอบคอมเมนต์ ไปเห็นตัวเองกินน้ำพริก อยากกิน <laughs> อยากกินน้ำพริก นี่เอาหลายๆ อย่างรวมกัน เอาพริกหลายๆ อย่างรวมกัน แล้วก็ไปเอาพริกแดงในบ้านด้วย โอ้ย พริกยายดกดก ดูดิ โอ้ย เก็บพริกอันนี้แล้วไปเอาพริกสเปนอีก โอ้ย มีแต่อยากกิน ดูดิเพื่อนๆ เอ้ย มีแต่ของอยากกินนี่ ทอดเนอะ โตไวมากเลย แค่ไม่กี่วันเอง <laughs> แค่ไม่กี่วันเองเพื่อนๆ เอ้ย นี่แหละ ถึงปลูกไม่เยอะ ปลูกเยอะก็กินไม่ทัน ปีที่แล้วนะ แดงเต็มต้นเลย ลูกไหนล่ะ เอาไว้ทำพันธุ์ ลูกไหนล่ะ ลืมไปแล้ว โอ้ ต้นโน้น ไม่ใช่ต้นนี้ โอ้ ดู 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 เว้ย เยอะเลยวันนี้ นี่ ดูพริก ดู ต้นเล็กๆ ใบมันไม่ค่อยแดงอะ ใบมันไม่ค่อยดำอะ เอ้ย แต่ว่าดก ดู ดู <laughs> ดู เว้ย เห็นแล้วก็อยากเก็บ มืออยากเก็บ <laughs> ดูดิ ต่างกันไหม อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ เว้ย เพื่อนๆ เอ้ย <laughs> เต็มเลย นี่ก็มาเอาผักถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็นี่ไม่เป็นไร ที่ไม่ทันเก็บก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ปีต่อไปเนาะ เราก็หาเก็บเอาที่ นี่ ไปกินกับน้ำพริก โอ้ย กินได้กินคุ้มมากเลย 3 ปีที่ยายปลูกมา ทดลองปลูกมา 3 ปี เพิ่งปีนี้แหละ ปีนี้มันได้ไอ้ตะข่ายให้ขึ้นด้วยแหละเพื่อนๆ ให้เขาขึ้นเนาะ ปีก่อนๆ มันไม่มีตะข่าย มันใส่ไอ้นั่นให้เขาขึ้น มันไม่ได้ขึ้นเต็มที่เนาะ ปีนี้มีตะข่ายให้เขาขึ้น ไปดู ไปเก็บเอาข้างใน อู้ เยอะแยะแล้วนี่ นี่ข้างใน นี่ นี่ข้างใน แต่ว่าถ้าข้างในมันไม่โดนแดด มันก็ไม่เท่า มันไม่ค่อยแก่เร็วเนาะ เมื่อวานเอาไป เก็บไปว่าตำ ผลสุดท้ายไม่ได้ตำ จิ้มกับแจ่วบองเมื่อวาน กินตอนกลางคืนไม่ได้ตำนะ เอามะระขี้นก มะระจีนไม่เอา วันนั้นเก็บไปฝากเพื่อน ลืมเอา ใส่ไว้ท้ายรถ โอ้ย นี่ เลยได้เก็บถนอมอาหารไว้ นี่จะสุกแล้วเพื่อนๆ เร็วเนาะ อันนี้ก็เร็วเนาะนี่ มะระขี้นก ตอนแรก โอ้โหย กิน ลูกหนึ่งก็เก็บกิน ผลสุดท้ายตอนนี้ กินไม่ทันแล้วเพื่อนๆ เอ้ย มะระขี้นก เห็นมะระขี้นกนั่นแหละ ถึงอยากตำน้ำพริกเพื่อนๆ มีอีกไหมแถวๆ นี้ เยอะเลย นี่ โอ้ย ดูเอา เพียบเลย บอกให้เพื่อนมาเอาไปกิน เขาก็อยู่ไกลกัน ไม่รู้ บ้านยายมันอยู่ไกลกับเพื่อน จะเก็บไปเยอะก็กินไม่ทันเนาะ นี่ในบ้านก็มีอยู่อีกสองลูก ไปดูมะเขือก่อน มะเขือ นี่ อันนี้ อุ้ย นี่ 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 ลูกใหญ่ ว้าย เพื่อนๆ ลูกใหญ่ เฮ้ย นี่ อันนี้ก็ใหญ่นะ นี่ นี่ ว้าย พอใจมากเลย เพื่อนๆ เอ้ย พอใจ พอใจ อันนี้จะแก่แล้วมั้งนี่ ไป แค่สามลูกพอ เอาไว้กินรอบหลัง กินทีละนิด ทีละนิด โอ้ นี่ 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 อันนี้จะแก่ นี่ดูสิ อันนี้นะ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ <laughs> แต่ว่าตอนที่ไอ้นั่นนะ ตอนที่เขากำลังออกดอกนะ ต้นเขาจะตาย เห็นไหมนี่ ตรงนี้นี่ ดู สู้ชีวิตมากเลยนี่ ครึ่งหนึ่งเหี่ยวไปแล้วนี่ ไป ได้แค่นี้ก็พอแล้ว มีอีกเยอะอยู่นะ แต่ว่าพอ เอาในนี้ด้วยนี่ อันนี้ลูกใหญ่นี่ ลูกใหญ่นี่ โอ้ย อันนี้หนูตัวทากกินไปหมดเลยนี่ โอ้ย โอ้ย ดูแมงลัก เนี่ยมาตัดไปแช่แข็งแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวมาตัด ไปเก็บไข่กันนี่ ไปเก็บเอายอดมะระนิดนึง ยอดมะระก็อยากกิน <laughs> เอาแตงกวาหน่อย <laughs> ดูแตงกวา ดูแตงกวาด้วย ว่าจะตำแตง โอ้ย เยอะแยะไปหมดของกิน เอาไปลูกเดียวพอ ยอดฟักทองก็อยากกิน แต่ว่ากินแต่ผักดิบๆ ก่อนนะ ถ้าจะต้มก็นี่ พวกนี้เอาไปด้วยได้นี่ บรอกโคลีอะไรเงี้ย กับยอดฟักทอง แต่ว่าไม่เอาละ เอาผักสดๆ นี่แหละ กินเป็นผักสด นี่ ยอดฟักมงฟักแม้วนี่ เดี๋ยวเอาไว้คราวหลัง เป็นผักต้มก็จะเอายอดฟักแม้วไปกินด้วย เฮ้ย เพื่อนๆ เริ่มมาแล้วนี่ เห็นปะ ลูก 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 นี่ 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 เริ่มมีลูกแล้วเนาะ เออ เริ่มมีลูกแล้วนี่นา เดี๋ยวจะได้ตำละ โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย <laughs> แค่ผักก็อิ่มแล้ว ไปเก็บไข่กัน ไวๆ เพิ่งจะเก็บมานั่นเอง เก็บวันไปงาน ได้อีกละ 3 วันอีกละ <laughs> ไป ได้แล้วนี่ โอ้ย ข้าวหมดหม้ออีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย หุงข้าวทิ้งไว้นะเนี่ย มาเก็บผัก ไป ต้มไข่ไหมอ่ะ <laughs> นี่นะคะ อบไว้ในเตาอบ กำลังลังเลว่าจะทอดหรือเปล่า พริกนี่เยอะเกิน ทอดเนี่ยมันต้องกินร้อนๆ เอาไว้ทอดกินเล่นๆ ต่างหาก คิดว่านะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องกินแบบร้อนๆ แล้วมันกินไม่ได้เยอะเนาะ ทั้งน้ำพริกทั้งอันนี้อีก แล้วยายเอาไปใส่ในเตาอบสักสองสามอัน ที่เหลือก็เอาไว้ทอดกินต่างหากเนาะ เพื่อนเอ้ย ไม่ต้องอะไรมาก แค่นี้นี่ ตำตำตำ แล้วก็บีบมะนาว ใส่น้ำปลาร้า ผงนัว โอ้โห แค่นี้ก็ข้าวหมดหม้อแล้ว จะคล้ายน้ำพริกหนุ่มอะเนาะ มันหอมพริกสดๆ เนาะ อยู่เมืองนอกกว่าจะได้กินพริกสด นี่ แล้วยายตำเสร็จก็จะเอาปลาดุกมาใส่ ก็บีบมะนาวใส่ผงนัวใส่ปลาร้าก็ได้แล้ว ถ้าเอาพริกไอ้นั่นมาใส่ไม่ให้มันเผ็ดเนาะ เหมือนพริกหนุ่มอะนะ พริกทอดสเปนอะ โอ้ย ข้าวหมดหม้อเพื่อนๆ เอ้ย มา เสร็จแล้วเพื่อนๆ ว้าย มาเด้อ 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 กินข้าวกันเพื่อนๆ